ครับผมช่างจอนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับวิธีการใช้งานนะครับเจ้าตัวนี้เลยเครื่องเช็คมอเตอร์ DC นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมโอเคนะก็จะมีสายอยู่ทั้งหมด5เส้นนะครับผม สังเกตดูจะมีสีดำสีขาวสีเหลือง สีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับผมโอเคนะวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้นะครับผมจะต่อไปให้ดูแล้วนะครับ สีแดงนะสีแดงก็จะเข้ากับสีแดงนะครับสีดำเข้ากับสีดำนะสีขาวเข้ากับขาวน้ำเงินจะเป็นน้ำตาลนะครับ เหลืองก็เข้ากับเหลืองนะ โอเคนะแล้วเราก็หมุนตรงนี้นะครับ ปรับ speed นะครับผม นี่นะครับมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับถ้ามอเตอร์ดีนะครับมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับถ้ามอเตอร์เสีย มอเตอร์ลูกนั้นก็จะไม่หมุนนะครับผมก็สามารถเช็คได้ มอเตอร์คอยล์เย็นนะครับได้ทุกยี่ห้อนะครับผม ส่วนมอเตอร์คอยล์ร้อนก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมดูที่เป็นสายทั้งหมด5เส้นนะ โอเคนะครับผมใช้งานไม่ยากนะครับกับเจ้าเครื่องเช็ค มอเตอร์นะครับผมวันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ประมาณ900 บาทนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณครับ
Até pedir que para, não dá para cara, é só piranhagem. Até pedir que enquanto tiver gemendo eu continuo massacre. Enquanto tiver gemendo eu continuo massacre.